ราคาน้ำมันตอนนี้พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องการเคลื่อนไหวในแอฟริกานะครับก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งสำหรับกษัตริย์กอยซานนะครับที่ปรากฏว่ามีการปลูกกัญชาซึ่งที่นั่นก็ผิดกฎหมายก็ให้มีการดำเนินคดีตามกฎหมาย เหตุการณ์ตอนนี้เรื่องของเกาหลีเหนือนอกจากจะมีการเคลื่อนไหวในเรื่องอาวุธแล้วเกาหลีเหนือยังมีการโจมตีในเรื่องของเศรษฐกิจใช้ไซเบอร์ก็เรียกสงครามอาวุธนะครับในรูปแบบใหม่ นะครับในการต่อสู้นะครับนิวมีเดียเป็นเครื่องมือสำคัญเรื่องของเงินคริปโตกลับมีการโจมตีจากฝั่งเกาหลีเหนือมากขึ้นโดยมุ่งเป้ามุ่งเป้านะครับ ในการโจมตีไปยังฝั่งของสหรัฐอเมริกา หลังก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาก็โดนโจมตีเรื่องโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ถูกชัตดาวน์โดยอัตโนมัติสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะหนักขึ้นเรื่อยๆตามเวลาของมัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศทั้งเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งเรื่องของการเมืองด้วย คิมจองอึนนะครับทำการตอบโต้สหรัฐอเมริกาหลังจากที่ถูกคว่ำบาตรยิงมิสไซล์ทีเดียวไม่ต่ำกว่าสองลูกในวันเดียว สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเกาหลีเหนือยิงมิสไซล์นะครับไม่ ต่ำพิสัยไกลนะครับจำนวนไม่ต่ำกว่าสองลูกนะครับพบบินไกล สี่ร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรเป็นรอบที่สามภายในสองสัปดาห์และไม่กี่ชั่วโมงหลังจากส่งโฆษกกระทรวงการต่างประเทศออกมาตอบโต้สหรัฐเรื่องของการคว่ำบาตร ในขณะที่เกาหลีเหนือนะครับเผยแพร่ภาพวินาทีนะครับยิงขีปนาวุธจากรถไฟพุ่งทำลายเป้าหมายอย่างแม่นยำสื่อเกาหลีเหนือนะครับเผยภาพขีปนาวุธสองลูกนะครับถูกปล่อยออกจากฐานยิงซึ่งติดตั้งบนขบวนรถไฟนะครับที่กำลังเคลื่อนที่ระหว่างการทดสอบเมื่อ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาซึ่งนับเป็นการยิงขีปนาวุธครั้งที่สามภายในระยะเวลาสองสัปดาห์นะครับในขณะที่โอมิครอนเป็นเหตุผู้โดยสารเกือบทั่วทุกมุมโลกนะครับห้ามทรานซิตเครื่องนะครับในฮ่องกงส่วนจีนยกเลิกเที่ยวบินขาเข้า สำนักข่าว เอ เอฟ พี รอยเตอร์นะครับรายงานตรงกันว่าสายการบินนานาชาติฮ่องกงนะครับออกคำสั่งห้ามผู้โดยสารเกือบทั่วโลกเดินทางจาก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ประเทศ เข้ามาทรานซิตต่อเที่ยวบินในสนามบินของฮ่องกงนะครับเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่ สิบหก มกราคมนานหนึ่งเดือนส่วนจีนวันเดียวกันก็สั่งยกเลิกเที่ยวบินระหว่างประเทศขาเข้า สามสิบ เที่ยวบินห้ามการเคลื่อนไหว ทางการท่องเที่ยวในเซี่ยงไฮ้ด้วย นะครับในขณะที่บอริสจอนสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับขออภัยควีนอลิซาเบธหลังจากเจ้าที่ปาร์ตี้นะครับในทำเนียบคืนก่อนพิธีพระศพของเจ้าชายฟิลิป นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันของอังกฤษนะครับได้ส่งหนังสือกราบบังคมทูลขอพระราชทานอภัยโทษสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองหลังมีการเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่จัดงานปาร์ตี้สังสรรค์ ที่ทำเนียบขาวนะดาวนิงสตรีทในวันก่อนพระราชพิธีพระศพเจ้าชายฟิลิปนะครับพระราชสวามีซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดคำสั่งห้ามจัดกิจกรรมการรวมตัวในช่วงโควิด สิบเก้า ด้วย นะครับในขณะที่รัสเซียนาโตนะครับถกปัญหายูเครนไม่ลงตัวสหรัฐอเมริกานะครับ ชูแซงขู่ sanction นะครับมอสโกหึมพร้อมที่จะลุยเช่นกัน การเจรจาลดความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับกับรัสเซียและองค์กรสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตในสัปดาห์นี้ยังคงไม่ได้ข้อสรุป ท่ามกลางความหวาดกลัวของชาติตะวันตกที่เกรงว่ารัสเซียอาจจะนำกำลังบุกยูเครนขณะเดียวกันก็มองว่าข้อเรียกร้องของมอสโก ที่ให้นาโตหยุดขยายอิทธิพลทางตะวันออกเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ นะครับหลังการพูดคุยกันที่นครเจนีวาเป็นเวลาเจ็ดชั่วโมงเจ้าที่สหรัฐอเมริกาและรัสเซียต่างเห็นพ้องว่าการเจรจาต่อรองแม้จะไม่เห็นสัญญาณพบกันครึ่งทางก็ตาม นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินนะ ฉับไวทำลายปฏิบัติการของสีนะครับมุ่งเปลี่ยนระบอบการปกครองในคาซัคสถานของสหรัฐอเมริกา ถึงแม้ว่าสายตานะครับเขม็งมองไปถึงความตึงเครียดด้านตะวันตกระหว่างเขตติดต่อกันในระหว่างยูเครนแต่ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซีย ก็ไม่เผลอเลอตัดสินใจฉับไวในการส่งกองกำลังทหารเข้าไปช่วยเหลือคาซัคสถาน ในการปราบปรามความไม่สงบซึ่งมองว่าเป็นการปฏิวัติสีนะครับภายใต้การบงการของ ซี ไอ เอ ของสหรัฐอเมริกาเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศ ทรงความสำคัญยุทธศาสตร์แห่งนี้อยู่ทางตอนใต้ของรัสเซียซึ่งตอนนี้โดยส่วนใหญ่นะก็แห่ไปซบจีนกันหมดนะครับในขณะที่แฮกเกอร์ของเกาหลีเหนือปล้นคริปโตนะครับเกือบอีกสี่ร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อาชญากรไซเบอร์นะครับ จากเกาหลีเหนือนะครับปล้น เงินสัญชาติดิจิทัลไปได้เกือบสี่ร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือราว หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทจากปฏิบัติการโจมตีแพลตฟอร์มเทรดเงินคริปโตทั้งหมดเจ็ดครั้ง ในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด รายงานนะครับของสื่อซึ่งบริษัทด้านการวิจัยบล็อกเชนนะครับระบุว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นหนึ่งในปีที่แฮกเกอร์ของโสมแดงประสบความสำเร็จในการก่ออาชญากรรมในไซเบอร์มากที่สุด และเป้าหมายของการแฮกเกอร์กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นบริษัทด้านการลงทุนและ กระดานเทรดเงินคริปโตแบบผ่านคนกลาง อย่างไรก็ตามเกาหลีเหนือยังคงยืนกรานปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโจมตีไซเบอร์ดังกล่าว ระหว่างปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด สถิติการโจมตีของแฮกเกอร์เกาหลีเหนือเพิ่มขึ้นจาก สี่ เป็น เจ็ด ครั้ง มูลค่าทรัพย์สินที่ปล้นไปก็เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแฮกเกอร์โสมแดงจะใช้เทคนิคหลายอย่างตั้งแต่หลอกล่อโดยใช้อีเมลหรือหน้าเว็บไซต์ปลอมเพื่อให้ได้ถึงข้อมูลหรือ phishing นะครับเจาะรหัสและมัลแวร์เพื่อดูดเงินจากกระเป๋าคริปโตนะครับขององค์กรเหล่านี้ก่อนจะเคลื่อนย้ายไปเก็บไว้ใน address ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเกาหลีเหนือ อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะมีการจับกลุ่มกษัตริย์ของกอยซานนะครับแห่งแอฟริกาใต้ นำม็อบชนเผ่าปลูกกัญชาหน้าทำเนียบประธานาธิบดี ตำรวจของแอฟริกาใต้นะฮะทำการจับกุมกษัตริย์กอยซานผู้นำชนเผ่าเมืองนะครับพร้อมรื้อถอนต้นกัญชาซึ่งนักเคลื่อนไหวนะครับชนเผ่านำมาปลูกใกล้ๆทำเนียบประธานาธิบดีกรุงพริทอเรียหลังจากคนกลุ่มนี้มาตั้งแคมป์ปักหลักในเมืองหลวงนานถึงสามปี เพื่อเรียกร้องให้มีการประกาศรับรองภาษาของพวกเขา สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าตำรวจราว ยี่สิบ คนพร้อมสุนัขดมกลิ่นได้บุกเข้าไปทำการรื้อถอนกัญชาที่ปลูกอยู่ใกล้ๆอนุรักษ์อดีตประธานาธิบดีเนลสันแมนเดลาขณะที่กษัตริย์ของชาวกอยซานก็พยายามขัดขวางอย่างสุดฤทธิ์ไม่ให้ตำรวจนำต้นกัญชาเหล่านี้ไป ตำรวจ พวกคุณกำลังประกาศสงครามกับเรานะ เรามาอยู่ที่นี่อย่างสันติเรามาเพื่อพูดคุยกับพวกคุณกษัตริย์ กอยซานกล่าว นะครับด้านนักเคลื่อนไหว ชาวกอยซานอีกคนก็ตะโกนด่าตำรวจนะครับสุดท้ายแล้วกษัตริย์ กอยซานถูกจับกุมพร้อมพวกอีกสามคน ชาวกอยซานซึ่งเป็นหนึ่งในชนพื้นเมืองเก่าแก่ที่สุดของแอฟริกาใต้ได้มาตั้งเต็นท์บริเวณสนามหญ้า นะครับ นอกทำเนียบประธานาธิบดีตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลแอฟริกาใต้นะครับประกาศรับรองภาษาของพวกเขารวมถึงสิทธิในดินแดนและก็อัตลักษณ์ของพวกกอยซาน ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะครับกำลังส่งผลกระทบในส่วนของยุโรประหว่างรัสเซียนะครับกับสหรัฐอเมริกา ตอนนี้โดยส่วนใหญ่ฮะ ปรากฏว่ากลุ่มตะวันออกกลางย้ายมานะครับร่วมกับทางจีนอย่างเต็มรูปแบบไม่ต้องแปลกใจฮะราคาน้ำมันกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในเชิงปรากฏการณ์ หากนำมาวิเคราะห์เรายังเห็นปฏิบัติการ นะครับของสีจิ้นผิงนะเขาเขาเรียกปฏิบัติการสีไม่ใช่สีจิ้นผิงขออภัยฮะเป็นปฏิบัติการสี นะครับซึ่งทางรัสเซียได้กระทำการอย่างรวดเร็วในการสนับสนุนคาซัคสถานแล้วก็ประกาศถอนกำลังหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเข้าแทรกแซงกิจการภายใน ในคาซัคสถานจนส่งผลทำให้นายกรัฐมนตรีนะครับของคาซัคสถานลาออกแต่ประธานาธิบดียืนหยัดที่จะทำการต่อสู้ ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับชัดเจนว่าราคาน้ำมันกำลังสูงขึ้น เหตุการณ์ที่จะรุก นะครับของรัสเซียกำลังส่งผลทำให้นาโต้ซึ่งเป็นกลุ่มที่ต่อต้านกลุ่มคอมมิวนิสต์กำลังมีการเคลื่อนไหวอย่างหนัก เพื่อทำการตอบโต้ก่อนหน้านี้มีการคว่ำบาตรทั้งรัสเซียคว่ำบาตรทั้งจีนหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลาง นะครับซึ่งหลักๆนั้นกำลังส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปย่ำแย่ลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อไม่เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาย นะครับในเรื่องของอาวุธนั้นลดน้อยลงแต่อย่างไรก็ตามในฝั่งสหภาพยุโรปสามารถที่จะขายวัคซีนได้เพิ่มสูงขึ้นสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดฮะ ล่าสุดก็โจไบเดนก็ทำการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือก็ทำการ ตอบโต้ การเคลื่อนไหวในแอฟริกานะครับก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งสำหรับกษัตริย์กอยซานนะครับที่ปรากฏว่ามีการปลูกกัญชาซึ่งที่นั่นก็ผิดกฎหมายก็ให้มีการดำเนินคดีตามกฎหมาย เหตุการณ์ตอนนี้เรื่องของเกาหลีเหนือนอกจากจะมีการเคลื่อนไหวในเรื่องอาวุธแล้วเกาหลีเหนือยังมีการโจมตีในเรื่องของเศรษฐกิจใช้ไซเบอร์ก็เรียกสงครามอาวุธนะครับในรูปแบบใหม่ นะครับในการต่อสู้นะครับนิวมีเดียเป็นเครื่องมือสำคัญนะเรื่องของเงินคริปโตกลับมีการโจมตีจากฝั่งเกาหลีเหนือมากขึ้นโดยมุ่งเป้ามุ่งเป้านะครับ ในการโจมตีไปยังฝั่งของสหรัฐอเมริกา หลังก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาก็โดนโจมตีเรื่องโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ถูกชัตดาวน์โดยอัตโนมัติสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะหนักขึ้นเรื่อยๆตามเวลาของมันนะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้อง เราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัยเพื่อวันใหม่ล็อกดาวน์มันก็แค่ชั่วคราว ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดไปไกล ทำใจให้ร่มๆกันก่อนล็อกดาวน์มันก็แค่ชั่วคราว ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดไปใหญ่ ฟังทางนี้ก่อน
ไวรัสทำพิษเดือดร้อนกันทั่วหน้า ไม่ต้องมัวเถียงกันว่าใครเดือดร้อนกว่า สารพัดข่าวสารที่ประดังเข้ามา จริงบ้างเท็จบ้างเช็คให้ดีๆก่อนนะ ก่อนที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่าตื่นตูมเกินไปเวียงได้ แต่อย่าเพิ่งวีนหาข้อมูลให้รอบด้านผ่านเทคโนโลยี สังคมไม่เป็นบาถ้ามีดิจิตอลวัคซีน
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้อง เราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัยเพื่อวันใหม่
โอ้ย I don't want COVID ติดไม่ติดไม่รู้หรอก หากใครรู้ก็ช่วยบอก อย่าไปฟังคนกลิ้งกลอก เขาไม่อย่าช้ารวมกันเข้ามาฉีดวัคซีน
ต้องนิ่งนิ่งนิ่งและต้องชิ่งชิ่งชิ่งอยู่ที่บ้านนอนกลิ้งไปสักพัก เพื่อดูแลคนที่รักศึกษาตั้งหลักเพิ่มปัญญากับข่าวสารที่เป็นจริง ไวรัสโควิดใครช่างลิขิตติดกันเป็นติ่งโดนกันทั่ว ข่าวที่มันรั่วข่าวที่มันมั่ว อย่าไปกลัวต้องเพิ่มวัคซีนด้วยความรู้
ล็อกดาวน์อยู่บ้านกันยาวๆ ทุกประเทศทั่วโลกก็เหมือนกัน right now เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วว่ามีทั้งดำทั้งขาวเลือกมองดูให้ดีๆ มีสติตอนเสพข่าว เวลาส่วนใหญ่ที่เราต้องอยู่กับบ้านก็เอาเวลาที่มีมาหาข้อมูลให้รอบด้าน เขามั่วข่าวไม่ชัวร์ให้ระวังกันบ้าง อย่าตกเป็นเหยื่อคนชั่วแชร์มั่วจะติดตาราง
We can move on together with this song. Just as long you keep my heart strong. We can move on together with this song. Just as long as you keep my heart strong.
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้อง เราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจงพ้องไป
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอคนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้องเราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจงพ้นภัยเพื่อวันใหม่